หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ซึ่งจะมีผลในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ หลายฝ่ายต่างตั้งข้อสังเกตถึงเหตุผลและความเหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศไทย ว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในครั้งนี้ มีเหตุและผลในการตัดสินใจอย่างไร และจะเข้ามามีส่วนช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่นายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานกล่าวว่า คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้เพิ่มอัตราค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำทั่วประเทศ โดยกำหนดให้ปรับขึ้น แปดถึงยี่สิบสอง บาทต่อวัน อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบแปดถึงสามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวัน จากอัตราเดิมอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ดถึงสามร้อยสามสิบหก บาทต่อวัน ทำให้ค่าจ้างขั้นต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท หรือคิดเป็นร้อยละ ห้าจุดศูนย์สอง โดยพิจารณาจากดัชนีค่าครองชีพ อัตราเงินเฟ้อ มาตรฐานการครองชีพ ต้นทุนการผลิต ราคาของสินค้าและบริการ ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศหรือ จี ดี พี และสภาพทางเศรษฐกิจและสังคม
ฐานเก่าเนี่ยที่เราประกาศใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองห้าหกสามนะครับมีทั้งหมดสิบช่วงเริ่มจากสามร้อยสิบสามบาทถึงสามร้อยสามสิบหกบาทตรงนี้ก็จะเป็นฐานเก่าซึ่งในการพิจารณาในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะใช้ฐานเก่าเนี่ยเป็นหลักแล้วก็คิดจากส่วนหนึ่งก็คือจากสูตรคำนวณที่เราเคยคำนวณเอาไว้นะฮะก็ตอนนั้นเรากะว่าอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ดูจากกรรมการจังหวัดที่เขาเสนอมาแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็เอาจากตัวจังหวัดเองจากกลุ่มจังหวัดที่อยู่รอบด้านเองมาพิจารณากันเป็นทีละจังหวัดทีละกลุ่มฮะก็เลยเริ่มต้นขึ้นมาจากที่ว่าฮะเริ่มต่ำสุดคือสามร้อยสิบสามบาทก็ปรับไปที่สามร้อยยี่สิบแปดบาทแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆไล่ทีละกลุ่มทีละกลุ่มมาเรื่อยๆครับจนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นจังหวัดที่มีอัตราค่าครองชีพสูงนะครับ
ด้านนายสนั่นอังอุบลกุล ประธานหอการค้าและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยกล่าวว่า เป็นเวลากว่า สาม ปีแล้วที่ไม่มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ โดยในส่วนของภาคเอกชนเห็นด้วยกับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในครั้งนี้ ซึ่งจะมีแรงงานที่ได้รับผลประโยชน์ประมาณ สิบ ล้านคนแม้จะมีต้นทุนจากค่าจ้างงานเพิ่มขึ้นเฉลี่ย สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนก็ตาม เมื่อเปรียบเทียบกับการใช้จ่ายในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ จะทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ขณะที่ภาพรวมของผลกระทบต่อภาคธุรกิจบริษัทขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่
บริหารเรื่องต้นทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับค่าแรงนี่คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่คงจะต้องมีการปรับแน่นอนในส่วนต่างๆที่มีมาตรการออกมาก็เหมาะสมสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนะว่าเศรษฐกิจของเราก็เริ่มมีการฟื้นตัวอย่างช้าๆนะครับและโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวก็คงจะมีแรงส่งที่สำคัญ
ทั้งนี้การพิจารณาอัตราค่าแรงขั้นต่ำอยู่บนพื้นฐานความเสมอภาค และรับฟังความเห็นของทุกฝ่าย ซึ่งผลการพิจารณาเป็นที่ยอมรับร่วมกันของทุกฝ่ายแล้ว เพื่อให้นายจ้างสามารถประกอบธุรกิจอยู่ได้ และลูกจ้างสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นเช่นไรนั้น คงยากจะหาคำตอบที่ฟันธงตรงใจได้ แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุด คือทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง และผู้ที่จะอยู่รอดคือผู้ที่เรียนรู้จะปรับตัวกนิษฐาน่าชมรายงานค่ะ